สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมที่ช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้ก็ กำลังจะพาช้างมาอาบน้ำนะครับผม อาบน้ำคลายร้อนนะครับ เพราะว่าร้อนมากนะครับ น้องขวัญกับ พี่ส้มโอนะครับ กับพี่สีดอทองคูณของเรานะครับ กับควานตองนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นน้องน้ำฝนของเรานะครับ นี่ก็เป็นแม่ทองใบนะครับผม นี่นะครับ อาบน้ำคลายร้อนกันนะครับ กับควานตอง นี่ควานดำครับโอ้โหสวัสดีครับควานดำครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่ก็ควานดำครับ เราก็มาปล่อยช้างอาบน้ำคลายร้อนกันนะครับ นี่ครับ เพราะว่าน้องไม่มีตากล้องก็ต้อง มาเองนะครับ น้องอีทก็ยังติดเรียนอยู่นะครับผม นี่ครับ ความสุขครับผม เฮ้ยบุญจูบุญตะเลยตีตุ นี่ครับเราก็ มาอาบน้ำกับช้างชำระร่างกายถูเนื้อถูตัวเขาด้วยนะครับ นี่ครับผมนี่ก็เป็น พังเปิ้ลนะครับ กับควานชยานะครับ เพื่อนของผมนะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูช้างอาบน้ำกันนะครับ
แล้วต่อมองดูมันแน่วะตัวก้าวมองเลย
กระกา ครับควานดำไปแล้วนะครับ นี่ครับควานชัยยานะครับผม นะครับ พังส้มหญิงนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปลงดูใกล้ๆนะครับ โอ้ เด็กชาย ขวัญของเราก็อยู่แต่กับพี่ทองคูณเลยนะครับผม นี่ครับ ความสุขนะครับผม นี่ครับ ดูครับดูน้องขวัญของเรานะครับ นี่ครับ พังเปิ้ลเก๊กท่าด้วยนะครับ ควานชยานะครับผมนี่ครับ อาปากโลพี่ควานด้วยนะครับ แน่ <laughs> ดูครับดูควานดำนะครับผมควานดำก็ ถูเนื้อถูตัวให้นะครับผม ควานก็ร้อนนะครับส่วนผมก็ สักพักก็จะลงไปอาบน้ำ กับช้างด้วยนะครับผม เลยก็ต้องมาถ่ายคลิปให้ผู้ชม FC ได้ดูนะครับ นี่ครับ ร้อนไหมครับพี่ควานครับ <laughs> พี่ควานก็บอกว่าไม่ร้อนนะครับผมอากาศกำลังพอดีนะครับผม ไม่หนาวไม่ร้อนเกินไปนะครับ นี่ครับ พี่ใหญ่ประจำช่องของเรานะครับกับควานตองนะครับผม เดี๋ยวสักพักผมก็จะลงไปอาบน้ำให้เขาต่อนะครับ นี่ครับ ควานเปิ้ลก็ ว่ายน้ำไปแล้วนะครับ กับช้างนะครับผม นี่นะครับความผูกพันวิถีชีวิตของเรานะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะครับผม ตื่นเช้ามาก็มาปล่อยช้าง อยู่ทุ่งนานะครับ แล้วก็ตอนเที่ยงก็พาช้างมาอาบน้ำก่อนกลับบ้านนะครับผม
โอ้ยมา มา
ดูโนพังทองใบนะครับ พังทองใบกันนิ่งนะครับคนเดียวเลยนะครับผม นี่ครับ ช้างก็สะอาด นี่ครับ ดูบริเวณรอบๆนะครับผม นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับผม นี่น้องน้ำฝนของเรานะครับผม สนุกสนานเลยนะครับผม นี่นะครับผม
กำมงเนาะ
นี่ครับความสุขของเราชาวช้างนะครับผม นี่นะครับเพชรคุณของเรานะครับ นี่ครับ เป่าไหมเป่านะครับเป่านะครับ เด็กชายขวัญเป่านะครับ นี่ครับ นี่นะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับผม ครับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมหากท่านใดชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม หากพูดผิดวาจาใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็จะ ไปอาบน้ำกับช้างต่อนะครับผม ครับ